ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้มาดามให้เด่นที่ 8 และ 9 นะคะ ชุดตัวเจาะลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ 81 82 87 91 92 97 ชุด 3 ตัว 1 หาง 809 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นวันนี้เน้นที่ 87 แล้วก็ 97 ค่ะ ตัวเน้นตัวชอบลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ชุด 4 ตัววันนี้ค่ะ 8902 นะคะ เป็นชุด 4 ตัวหมุนลาวพัฒนา เผื่อว่าใครอยากจะลุ้นเป็นชุด 4 ตัวนะคะ 8902 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ